สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำกล้องระดับค่ะเป็นยี่ห้อ TOPCON นะคะรุ่น ATB4A ค่ะ ค่ะสำหรับกล้องระดับนะคะยี่ห้อ TOPCON รุ่น ATB4A นะคะค่ะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยาย 24 เท่านะคะสามารถส่องได้ไกล 100-150 เมตรนะคะค่ะระบบอัตโนมัตินะคะบวกลบ 15 ลิปดาค่ะความละเอียดในการทำระดับนะคะอยู่ที่ 1 กิโลเมตรบวกลบ 2 มิลลิเมตรนะคะ ค่ะสำหรับตัวกล้องนะคะจะมีโครงสร้างกันฝุ่นกันน้ำนะคะ IP66 ค่ะ ค่ะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะจะมีจานองศาบอกขีดกำกับทุกๆ 1 องศานะคะค่ะสำหรับองค์ประกอบของตัวกล้องนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะฐานตั้งกล้องค่ะฟุตสกรูทั้งหมด 3 เสานะคะมีจานองศานะคะและก็จะมีขีดกำกับทุกๆ 1 องศานะคะมีลูกน้ำฟองกลมค่ะกระจก 2 ลูกน้ำนะคะ ตัวปรับซ้ายขวานะคะ เลนส์ส่องนะคะเลนหยาบค่ะ ตัวปรับโฟกัสนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ 11,490 บาทค่ะพร้อมไม้สตาฟ4 เมตรและขาตั้งกล้องค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันอินสตรูเมนต์ร้านตั้งอยู่ในโครงการบิสโซค่ะซอยบางนาตราด 23 หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะหรือ add LINE เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @998-P1 ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ